สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ English Please นะครับผมวันนี้เนี่ยผมและซิลวาน่านะครับผมเรามีมุขเสี่ยวมาฝากหรือว่า pick up line ใช่ไหม
ใช่ pick up lines.
ในภาษาอังกฤษเนี่ยเขาเรียกว่า pick up line แต่ว่าเป็นภาษาไทยก็คือมุขเสี่ยวแบบทุกคนที่ทุกคนรู้จักกันนั่นแหละครับ ก็คือวันนี้เรามี 5 ประโยคมุขเสี่ยวเป็นภาษาอังกฤษนะครับมาบอกทุกคนเผื่อว่าทุกคนอาจจะเอาไปใช้แบบจีบฝรั่ง like flirting with the girls or a boy
Yeah, if you want to flirt with the girl or the boy, you can use a pickup line.
อื ม Okay, let's do it. The first one.
Okay, I hope you know CPR because you just took my breath away.
Ooh,
เข้าใจไหม
nice เข้าใจนะครับ ก็คือแบบว่า I hope you know the CPR ใช่ไหม
ใช่ CPR is like
CPR ก็คือเครื่องปั๊มหัวใจ ก็คือเครื่อง CPR เวลาช่วยชีวิตใช่ไหมแบบว่าผมคิดนะผมหวังว่าคุณจะรู้จักเครื่อง
อืม
CPR นะ เพราะว่า
อืม
คุณเนี่ยเอาการหายใจของผมไปหมดเลยอะคุณทำให้ผมหยุดหายใจประมาณนั้น เขาเปรียบเทียบก็คือ ผมหวังว่าคุณเนี่ยน่าจะรู้จักเครื่องช่วยชีวิต CPR นะ เพราะว่าคุณเนี่ยเอาลมหายใจผมไปหมดแล้ว
อืมใช่ It's like
ประมาณนี้
ฉันเห็นคุณใช่ไหม It's like
ใช่
when you see them, it's like, oh, you took my breath away.
เวลาแบบผมเห็นคุณปุ๊บผมแทบจะหยุดหายใจเลย ผมหวังว่าคุณเนี่ยจะรู้จัก แบบเครื่อง CPR ช่วยชีวิตประมาณนี้อ๋อ nice ตลกดีอ่ะ
But when I hear this, I'm like อ้าวหวานมากเลย
อ๋อหวานหวานอยู่นะ <laughs> อ๋อ
ออก ออกเออใช่หวาน
โอเค
อืม
second next
Okay, this one is very common.
อืม
Your eyes are like the ocean. I could swim in them all day.
อู้
So if the girl have blue eyes, you can say this.
Oh my god blue eye ใช่ ถ้าเกิดว่าผู้หญิงคนนั้นนะมีตาที่เป็นสีฟ้านะครับ คุณสามารถ
ค่ะ
say แบบคุณสามารถพูดอะไรนี้ได้เพราะว่าเหมือนว่าดวงตาของคุณเนี่ยเหมือนกับมันสีแบบเขาเรียกว่าสีฟ้าเหมือนน้ำทะเลเลยอะดวงตาคุณเหมือนน้ำทะเลเลยแบบ
อืม อืม
ผมสามารถแบบว่ายในน้ำทะเลได้ทั้งวันเลยเหอะแบบเวลามองตาคุณแล้วแบบอื้อหือตาคุณแม่งสีฟ้าเหมือนน้ำทะเลเลยอะผมว่ายน้ำได้ทั้งวันเลยนะในดวงตาคุณประมาณนั้นอ่า
I think when this pickup line like was first used, it was like okay, but now it's like too common.
อืม อื ม
It's like everyone already knows this, so it's like eh. When a girl hears this, it's like eh,
อืมอืมแบบอ๋อ
ใช่ไหม eh meh
really
meh เออ
yeah okay the next one อันที่สามนะครับ ประโยคที่สาม
Ah, do you happen to have a band-aid? Because I just scraped my knees falling for you.
band-aid อ๋อ band-aid ก็คือ plaster นั่นแหละ คุณมี plaster ไหม เพราะว่าแบบฉันเพิ่งหกล้มเนี่ย แบบว่าฉันไถลแบบหัวเข่าเราเนี่ย หัวเข่าเรา
Scraped.
เออไถลไปแล้วเจ็บอ่ะ คือแบบล้มลงมาเนี่ย เพราะว่าคุณเลยนะ แบบว่าเหมือนล้มแล้วแบบอยากจะคุยด้วยต่อ
อืม
like แบบว่า
ใช่
อะไรเงี้ย you ก็สามารถใช้คำนี้ได้คำว่า band-aid ใช่ไหม
Band-aid. Yeah, I think it's American, American, Australian.
band-aid มันคือพลาสเตอร์นั่นแหละ คุณมีพลาสเตอร์ไหม ถ้าคนไทยก็เรียกพลาสเตอร์เวลาแปะแผลเวลาหัวเข่าเป็นรอยเพราะว่าเขาล้มแล้วเป็นแผลใช่ไหม เขาก็ถามว่าเอ้ยคุณมีพลาสเตอร์ไหม เพราะว่าฉันเพิ่งล้มเพื่อคุณเลยนะเนี่ยอะไรประมาณนี้
แล้วก็ภาษาอังกฤษพูด plaster ด้วย
พลาสเตอร์ใช่
ใช่
ใช่ภาษาอังกฤษก็ใช้คำว่าพลาสเตอร์ได้เหมือนกัน ก็คือมีพลาสเตอร์ไหมเพราะว่าฉันล้ม ล้มเพื่อคุณเลยนะเนี่ย อะไรประมาณนี้ก็คือหาเรื่องคุยกับเขานั่นเอง
อืม
ประมาณนี้ โอเค ประโยคต่อไปประโยคที่ 4 ครับ
I think this one is good though. It's like เอ้ย
Yeah. อืม
cute มาก
cute มาก
น่ารักมากเออ
โอเค
ไม่ไหวแล้ว I was wondering if you are here, who's running heaven?
อู้
ใช่ไหม If you are here, who's running heaven?
that's good อื ม ก็คือเนี่ยขอโทษนะครับผมอะผมแค่สงสัยว่าถ้าคุณเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยแล้วใครอะอยู่บนสวรรค์นะใครแบบอยู่บนสวรรค์อะไรแบบเนี้ยแบบ running on the heaven ใช่ไหม
เออ
เออถ้าคุณอยู่ตรงนี้แล้วใครอยู่บนสวรรค์นะเหมือนจะเปรียบเทียบว่า you are an angel แบบคุณเป็นเทวดาสาวผู้น่ารักถ้าคุณอยู่ตรงเนี้ย
อืม น่ารักมาก
แล้วใครจะอยู่บนสวรรค์นะครับประมาณนี้อ่ะคุณอาจจะเคยได้ยินประโยคประมาณนี้มาเยอะนะผมว่าก็คือแบบเหมือนเปรียบเทียบว่าเขาเป็นนางฟ้าอยู่บนสวรรค์แต่คุณอยู่ที่นี่แล้วใครอยู่บนสวรรค์ล่ะเป็นการชมว่าแบบ you cute, you really beautiful, stuff like that ประมาณนั้นโอเค
อื ม
the last one
Are you a magician?
อืม
Every time I look at you, everyone else disappears.
โอ้ก็คือคุณเป็นนักมายากลหรือเปล่านะครับเพราะว่าทุกครั้งเนี่ยที่ผมจ้องมองไปที่คุณเนี่ยเห็นคุณเนี่ยจ้องที่คุณเนี่ยทุกคนหายไปหมดเลยมันเหมือนกับว่าผมจ้องมองที่คุณแล้วผมต้องมนต์สะกดแล้วคุณทำให้
อืม
everyone disappear ก็คือทำให้คนรอบๆข้างผมหายหมดผมโฟกัสที่คุณผมเห็นแต่คุณเพราะว่าผมชอบคุณอะไรประมาณนี้ก็คือแบบเป็นนักมายากลไหมเนี่ยแหมทำให้ทุกคนแบบเวลาผมมองคุณปุ๊บทุกคนหายหมดเลยมีแต่คุณกับผมแบบโฟกัส
อืม อืม
each other แบบโอ้ nice
น่ารักมาก
อ่า
I feel like this is what is happening with me and the Starbucks guy.
Oh shit. Alright.
<laughs>
To be continue.
I should tell him, right? Like, oh, are you a magician?
อืม
Because every time I look at you,
อ่า
everyone else disappears.
อืมก็นี่คือทั้งหมด pick up line นะครับ คือประโยคแบบจีบสาวแบบเสี่ยวๆเผื่อคุณได้นำไปใช้ เผื่อคุณอยากจะแบบชอบแบบชอบผู้หญิงฝรั่ง หรือว่าผู้ชายฝรั่งคุณก็สามารถใช้ประโยคนี้แบบเป็น funny way แบบว่าเอ้ยคุยแบบน่ารักตลกจีบแบบเล่นๆแย่อะไรแบบเนี้ยเขาอาจจะชอบคุณก็ได้นะ
ใช่ อืม
เพราะแบบเขาอาจจะชอบแบบ funny person นะคุณสามารถใช้ประโยคต่างๆเหล่านี้ได้
อืม I think if a Thai person will say this to me, it's so cute because they're just like น่ารักน่ารักสนุกสนุก
nice so อื ม จำเอางี้จำไว้แล้วเวลาเจอเซลฟี่ outside ข้างนอกอ่ะก็เอามาพูดกับเซลฟี่ได้ <laughs> ถ้าเจอเซลฟี่ข้างนอก โอเค
อืมโอเค
โอเค so thank you for today นะครับผมก็นี่คือ 5 ประโยคนะครับที่เอามาฝากกัน pick up line ก็เดี๋ยวฝากติดตามคลิปต่อไปที่ผมจะทำกับเซลฟี่อีกก็อาจจะเอาประโยคต่างๆมาบอกมาแนะนำให้ใช้ได้นะครับผมก็โอเค you can say like
เข้าใจไรเดอร์ทุกคนเข้าใจไรเดอร์
ขอบใจไรเดอร์ที่ดูคลิปวิดีโอนี้เด้อ See you next time เดี๋ยวเจอกันเด้อ next คลิปวิดีโอนะ <laughs> โอ้ shit.
บ๊ายบาย